เคยสงสัยกันไหมครับว่าพิธีที่ ญาติผู้เสียชีวิตนะครับนำเถ้ากระดูกของผู้เสียชีวิตไปลอยน้ำเนี่ยทำไมต้องเรียกว่าลอยอังคารกันด้วย คนไทยเราเนาะจะคุ้นเคยกับคำว่าอังคารเนี่ยก็คือมีอยู่สองอย่างนะผมคิดว่านะครับก็คือหนึ่งวันอังคารนะครับกับสองคือดาวอังคาร ซึ่งสามอย่างนี้เกี่ยวกันไหมนะลอยอังคารดาวอังคารวันอังคารนะครับไม่น่าเชื่อนะครับเหลือเชื่อมากๆสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันอ่าเกี่ยวข้องยังไงนะครับเดี๋ยวทางผมจะอธิบายให้ฟังมาที่เรื่องลอยอังคารกันก่อนนะครับลอยอังคารเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับก็คือเป็นพิธีกรรมที่ญาติมิตรของผู้เสียชีวิตเนี่ยนำเถ้ากระดูกนะครับที่เผาเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปลอยในแม่น้ำนะครับโดยหลายๆท่านก็สันนิษฐานนะครับว่าพิธีเนี่ยเมืองไทยของเรานะครับรับคตินิยมแบบฮินดูมาจากอินเดียนะครับต้องบอกก่อนว่าไทยเราเนี่ยเป็นอะไรที่ mix นะครับผสมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผสมพราหมณ์ฮินดูผสมพุทธนะครับก็คือผสมผสานกันไปหมดเพราะว่าเมืองไทยเราเนี่ยมีหลากหลายเชื้อชาตินะครับตั้งแต่สมัยอยุธยามาแล้วเนาะที่เข้ามา อยู่ในเมืองไทยนะครับก็ได้นำเอาขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพิธีลอยอังคารเนี่ยแหละสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอังคารเนี่ยก็คืออัฐิเนาะอัฐินี่จะเป็นชิ้นกระดูกนะครับที่จะบรรจุลงในโกศส่วนสิ่งที่เราจะเอาไปโปรยลงในแม่น้ำก็คือเถ้านะครับซึ่งเรียกว่าอังคารนั่นเองสำหรับที่มานะครับของการเรียกเถ้าที่เกิดจากการเผาศพว่าอังคารเนี่ยมันก็มาจากคำยืมจากภาษาบาลีสันสกฤตนั่นเองภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยอ่านว่าอังคาระแปลว่าถ่าน ซึ่งหมายรวมไปถึงถ่านที่ติดไฟและไม่ติดไฟนะครับจึงเรียกพวกเถ้าถ่านและก็เถ้ากระดูกหลังการเผาศพว่าอังคารนั่นเองแล้วก็เมื่อกี้อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับมันเกี่ยวอะไรกับดาวอังคารไหม เกี่ยวนะครับ อังคารเนี่ยถูกนำไปตั้งชื่อเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราเนี่ยเนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่มีสีแดงฉานเหมือนกับถ่านที่ติดไฟนะครับ ดังนั้นจึงได้ชื่อว่าดาวอังคารนั่นเองและนำไปตั้งชื่อเป็นวันประจำสัปดาห์ซึ่งก็คือวันอังคารเพราะว่าในคติฮินดูเนี่ยมีเทพองค์หนึ่งนะครับชื่อว่าพระอังคารพระอังคารเนี่ยเป็นเทพแห่งสงครามแล้วก็มีกายสีแดงนั่นเองนะครับดังนั้นจึงเป็นที่มานะครับว่าทำไมถึงถูกตั้งชื่อว่าเป็นวันอังคารนะเพราะว่าเป็นสีแดงเหมือนสีถ่านที่ติดไฟนั่นเองส่วนใหญ่เนี่ยชาวฮินดูนะครับที่อินเดียเนี่ยเขาก็จะโปรยเถ้าถ่านเถ้ากระดูกเนี่ยลงไปในแม่น้ำคงคาชาวอินเดียอย่างที่ทราบเนาะก็คือเขาเชื่อว่าแม่น้ำคงคาเนี่ยเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ สามารถช่วยชำระล้างบาปให้กับดวงวิญญาณของเถ้าที่ลอยไปกับสายน้ำได้โดยการลอยอังคารเนี่ย มีความเชื่อว่าเป็นการปฏิบัติที่ส่งดวงวิญญาณนะครับไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดีพิธีลอยอังคารในไทยก็มักจะทำในแม่น้ำสายใหญ่ๆเนาะเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำโขงหรือว่าลอยลงกลางทะเลนะครับ ก็เป็นคติ สอนในเรื่องของการปล่อยวางด้วยนะครับเพราะว่าคนเราก็เชื่อว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยเกิดมาจากธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟนะครับเมื่อร่างกายแตกดับหรือว่าเราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยธาตุทั้งสี่ก็ควรจะกลับไปสู่สภาพธาตุดังเดิมนะครับก็กลายเป็นดินกลายเป็นน้ำกลายเป็นอะไรไปนะครับกลับสู่ธรรมชาติโดยมีสายน้ำเนี่ยเป็นตัวนำพาไปนั่นเองและนี่ก็จะเป็นที่มานะครับว่าทำไมคนไทยเรานะครับถึงต้องเรียกพิธีการลอยเถ้ากระดูกนะครับว่าการลอยอังคารด้วยนะครับวันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับช่วยคอมเมนต์มาก็ได้นะครับหรือว่ากดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ช่วยให้ตัววิดีโอเนี่ยเนาะไปโชว์นะครับขึ้นหน้าฟีดของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับจะได้มีคนมาดูคลิปเยอะๆนะครับช่วยแอดมินนิดนึงนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ